Linking sounds.
คลิปนี้มาสอนทุกคนออกเสียงการลิงก์คำนะคะ การลิงก์เสียงหรือว่าการเชื่อมคำนะคะ มักจะเจอบ่อยกับการที่พยัญชนะบวกกับสระของตัวถัดไป ตัวอย่างเช่น pick it up รวมเป็น
Pick it up.
Go on.
Go on.
I want it.
I want it.
Turn off.
Turn off.
Take it.
Take it.
Send it.
Send it.
Stop it.
Stop it.
Hold on.
Hold on.
Bring it.
Bring it.
Buy it.
Buy it.
Put us.
Put us.
Sit up.
Sit up.
Make it.
Make it.
Look out.
Look out.
Come in.
Come in.
ทุกคนลองฝึกออกเสียงนะคะ เพื่อจะได้พูดคำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการออกเสียงด้วย ใครชอบคลิปนี้นะคะ พิมพ์ว่า linking sounds ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.